น้องเองเอาเครื่องเนี่ยไปขอเอา คำโพสให้คุณโยมด้วยนะน้องเองที่จะนั่ง จะได้ง่ายขึ้น เมื่อวานนี้แทบไม่ทันเลยคุณโยมเอกชัย
ครับ
อาตมารับแทบไม่ทันเลย
วางยึดครับ
เชิญนั่งตรวจน้ำด้านนี้เลยครับ
ครับผม
ขอสองอันนะครับลง
วันนี้เป็นวัน
อัน โยมถามสามคนที่ว่านั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ศุกร์ที่ 14 เดือน
ลุงเน้นถ่ายเอา QR code แล้วก็ถ่ายรูปพักทางไว้ในเด้อ
เมษายน 2566 คุณโยม อนุรักษ์ตรีโรจน์พรคุณโยมเอกชัยตรีโรจน์พรศิษย์วัดป่าใหญ่ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้เพื่อเป็นพลังบุญให้ คุณแม่นิตยาตรีโรจน์พรผู้ล่วงลับไปอานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำบุญตักบาตรนี้ขอเป็นพลังบุญเป็นกำลังจิตเป็นกำลังที่ส่งถึงดวงวิญญาณ คุณแม่นิตยาตรีโรจน์พรศิษย์วัดป่าไร่สงวัดป่าไร่สงแล้วจงได้ไปสู่สุคติภูมิสุคติภพที่ดี ขอบารมีหลวงพ่อพระจอใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณ โยมอนุรักษ์คุณโยมเอกชัยตรีโรจน์พรขอมีพลานามัยแข็งแรงมีความสุขความสุขความเจริญเจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละสิทธิภาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง
น้ำรอนิดนึงนะ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
พะโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ คายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง